สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมนะครับหลายคนนะครับก็เป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบนะครับอยู่ในศีลห้านะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขนะครับแล้วก็ไม่หลงเชื่ออะไรงมงายนะเกี่ยวกับไสยศาสตร์นะเรื่องราวต่างๆนะเป็นเพราะว่าเป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่นนะหลักกรรมคือการกระทำของเรานั่นเอง การกระทำทางกายวาจาใจนะครับจะเป็นผลเป็นวิบากที่ดีหรือร้ายมาสู่ตัวเราขึ้นอยู่กับการกระทำทั้งสิ้นนะครับแต่มุมมองวันนี้นะครับจะมาพูดคุยให้ฟังนะสำหรับเรื่องราวนะที่แตกต่างออกไปสำหรับหลายท่านนะครับถึงแม้เป็นนักปฏิบัติธรรมหรือว่าเชื่อมั่นในเรื่องกรรมนะแต่ว่าก็จะเคยสนใจเรื่องราวนะเกี่ยวกับความแม่นยำนะของพวกเบอร์มงคลต่างๆนะหรือว่าเรื่องของโหราศาสตร์นะครับจริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับกรรมอย่างไรนะวันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับขอให้เปิดใจฟังแล้วกันนะครับฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยไม่มีอะไรนะครับสูงเกินไปกว่าหลักของกรรมคือการกระทำนะครับทำเหตุดีได้ผลดีทำเหตุไม่ดีได้ผลไม่ดีนะทุกอย่างล้วนเป็นไปตามกรรมนะแล้วก็ผลแห่งกรรมหรือเรียกว่าวิบากกรรมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เรื่องราวลี้ลับนะว่าจะดลบันดาลสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เราเนี่ย ก็หนีไม่พ้นเรื่องกรรมเช่นเดียวกันนะมันกรรมระหว่างมนุษย์กับอมนุษย์นะมีอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ผมสนใจนะเนื่องจากว่าผมเป็นคนที่สนใจเรื่องราวลึกลับนะพวกศาสตร์ลึกลับทั้งหลายรวมเรื่องของพุทธศาสนาด้วยนะเรื่องของพวกเบอร์มงคลนะโหราศาสตร์นะครับเรื่องราวอะไรที่มันเป็นสารพันมูทั้งหลายนะที่เรียกว่ามูเตลูเนี่ยนะครับคนยุคสมัยนี้นะสนใจเรื่องศาสตร์ลึกลับเรื่องราวลึกลับทั้งหลายนะครับวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะเรื่องของเบอร์มงคลแล้วก็โหราศาสตร์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกรรมหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมได้พูดหลายครั้งหลายหนนะครับในเรื่องของโหราศาสตร์ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วนะได้ทำการศึกษามีความรู้ความเข้าใจในระดับหนึ่งนะเข้าใจถึงความแม่นยำของโหราศาสตร์เมื่อตำแหน่งดวงดาวต่างๆนะนับตั้งแต่เลขศูนย์ดาวมฤตยูนะครับเลขหนึ่งดาวอาทิตย์สองดาวจันทร์สามดาวอังคารสี่ดาวพุธห้าดาวพฤหัสหกดาวศุกร์เจ็ดดาวเสาร์แปดดาวราหูแล้วก็เก้านะครับดาวเกตเนี่ยนะอยู่ในตำแหน่งต่างๆมันจะบ่งบอกเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับชีวิตของมนุษย์หรือเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับสังคมของโลกนะครับซึ่งในมุมมองของฝรั่งเขาเรียกว่าไซเคิลวงรอบจักรพอตำแหน่งหมุนวนของดวงดาวนะครับในจักรราศีเนี่ยก็เปรียบเสมือนนะการครบรอบของไซเคิลวงรอบจักรแบบตะวันตกนั่นเองนะเพราะฉะนั้นผมจึงให้นะความสำคัญในเรื่องของตำแหน่งดวงดาวบ่งบอกเหตุการณ์สถานการณ์การซ้ำรอยประวัติศาสตร์นะครับไม่ใช่ว่าดวงดาวนั้นมีอิทธิพลอะไรนะกับตัวเรานะหรือโลกของเรานะครับ เรื่องของตัวเราโลกของเรามันเกี่ยวข้องกับกรรมหรือผลการกระทำทั้งสิ้นนะครับให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ ส่วนเรื่องราวของเบอร์มงคลเนี่ยนะหลายท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะเบอร์มงคลมันมี เกี่ยวข้องกับชีวิตเราจริงเหรอนะอย่างเช่นบางคนเนี่ยนะเลขทะเบียนรถนะครับไปสนใจหาเลขดีๆมาใช้เลขทะเบียนบ้านนะบางคนก็เป็นเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับ จะเล่าให้ฟังนะครับผมเป็นคนที่ชอบศึกษาศาสตร์ลึกลับนะก็ทดลองมาด้วยตัวเองนะครับเขาบอกว่าเบอร์มงคลให้ผลอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะผมก็ทดลองไปใช้เองเลยนะเปลี่ยนเองเลยนะแล้วดูผลจริงๆเลยนะครับเพราะเป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องราวพวกศาสตร์ลึกลับนะครับพวกเบอร์มงคลโหราศาสตร์ต่างๆนะครับ ก็ย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะผมทดลองเปลี่ยนเบอร์ของตัวเองเลยนะครับนะซึ่งเคยใช้มาก่อนหน้านี้เปลี่ยนเลย ปรากฏว่าผลออกมานะครับมันเปลี่ยนจริงๆนะครับชีวิตนี้เปลี่ยนจริงๆนะเปลี่ยนโอ้ได้สิ่งต่างๆมากมายซื้อบ้านใหม่รถยนต์ใหม่อะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าไปดูจริงๆแล้วนะมันเกี่ยวข้องอะไรอย่างไรกับกรรมต้องบอกว่ามันมีส่วนสัมพันธ์กันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบอร์มงคลหรือว่าโหราศาสตร์ต่างๆเนี่ย ที่มันสัมพันธ์กันคืออย่างนี้ครับ นะพวกเรื่องราวของเลขเบอร์มงคลนะเลขบ้านเลขรถยนต์เลขเบอร์โทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆนะครับไม่ว่าเราจะได้มาโดยความตั้งใจก็ดีนะหรือโดยความบังเอิญนะที่ได้มาก็ดีเช่นไปซื้อบ้านนะออกรถยนต์คันใหม่ได้ทะเบียนรถยนต์มาทะเบียนบ้านนะครับหรือว่าไปออกนะโทรศัพท์ใหม่ นะได้เบอร์ใหม่มานะจะโดยความบังเอิญก็ดีเนี่ยนะมันเกี่ยวข้องกับกรรมของเรา นะกรรมที่มันสะท้อนออกมานะหรือจะพูดอย่างง่ายๆก็คือว่าเบอร์มงคลเนี่ย มันคือเงาของกรรมนะมันไม่ใช่ตัวกรรมจริงๆนะครับนะเหมือนกับตำแหน่งของโหราศาสตร์ตำแหน่งดวงดาวเนี่ยมันไม่ใช่ตัวกำหนดนะหรือไม่ใช่ตัวกรรมจริงๆนะมันในพวกเลขเบอร์มงคลทั้งหลายนะเลขบ้านเลขรถยนต์เลขเบอร์มือถือ นะครับหรือว่าเลขอะไรที่เราเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราอะนะเลขบัตรประชาชนเลขต่างๆรวมถึงนะไอ้พวกวันเดือนปีเวลาเกิดของเราอะที่ผูกลัคนาในโหราศาสตร์ นะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันสะท้อน สะท้อนกรรมของเราออกมานะมันไม่ใช่เป็นตัวจริงของกรรมนะฮะตัวจริงของกรรมมันไม่ได้อยู่ที่เลขเบอร์มงคลเลขบ้านเลขรถยนต์เลขบัตรประชาชนอะไรต่างๆไม่ใช่นะครับ นะมันเป็นแต่เพียงเงาที่สะท้อนกรรมออกมานะพูดให้ฟังแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เปลี่ยนเบอร์อะไรต่างๆนะแล้วมันมาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าอันนั้นคือเงาสะท้อนของกรรมที่ออกมาจากจิตเรานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใครที่มีบุตรหลานเกิดวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเนี่ยที่เขาผูกโหราศาสตร์เนี่ย นะแล้วก็การได้เลขต่างๆนะเกี่ยวกับเรื่องเลขบ้านเลขรถยนต์เลข เบอร์มือถือนะหรือว่าเลขบัตรประจำตัว ที่ทำงานข้าราชการเอกชนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะพวกเลขเบอร์ต่างๆที่เขาเรียกว่าเบอร์มงคลอะไรเนี่ยนะหรือว่าเบอร์ไม่มงคลเนี่ยมันคือตัวสะท้อนออกมานะครับของผลกรรม นะมันเป็นตัวเงาสะท้อนเฉยๆมันไม่ใช่ตัวกรรมจริงๆนะครับ ตัวกรรมจริงๆเนี่ยถ้าเราฝึกฝนเจริญสติภาวนานะเจริญสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนาเป็นเนี่ย เราจะเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่านะเรื่องราวทั้งหมดของชีวิตเราเรื่องดีเรื่องร้ายนะที่เรียกว่ามงคลไม่มงคลเนี่ยเกิดจากกรรมและผลของกรรมซึ่งเรียกว่าวิบากกรรมนะครับนะมันไม่ได้เก็บสะสมอยู่ที่เลขบ้านเลขรถยนต์นะหรือว่าเลขเบอร์มือถือหรือว่าเลขบัตรประชาชนหรือว่าเลขบัตรข้าราชการบัตรเอกชนอะไรต่างๆไม่ใช่นะครับ นะเพียงแต่ว่าไอ้ตัวผลกรรมเนี่ยมันเก็บอยู่ที่จิต นะจิตนี่เป็นนักเดินทาง นะบุญบาปเนี่ยมันตามไปพร้อมกับจิตนี่แหละนะจิตมันเคลื่อนไปที่ไหนนะเดินทางไปเกิดในภพภูมิไหน หรือแม้แต่เกิดเป็นมนุษย์เองเนี่ยนะกรรมนั้นไม่ว่าบาปไม่ว่าบุญไม่ว่ามงคลไม่มงคลเนี่ยมันก็ตามมากับจิตนั่นเอง นะครับแล้วจิตนั้นน่ะนะที่มันมีผลบาปผลบุญผลกรรมเนี่ยมันสะท้อนออกมาผ่านเลขเบอร์ ที่เราได้นะเลขบ้านเลขรถยนต์นะเลขเบอร์มือถือ เลขบัตรอะไรต่างๆอะไรครับมันสะท้อนออกมามันเป็นเพียงเงาของกรรมที่อยู่ที่แท้จริงในจิตเท่านั้นเองซึ่งบางทีเงาตัวนั้นอาจจะไม่จริงก็ได้ เงาตัวนั้นอาจจะอยู่ไกลคือเป็นเงาลางๆที่สะท้อนออกมาก็ได้ตัวกรรมจริงๆอาจจะยังไม่ให้ผลเร็วนะหรือว่า ตัวกรรมจริงๆอาจจะให้ผลเร็วก็ได้เงานั้นจะอยู่ใกล้ก็ได้นะนี่คือความ ลึกลับนะครับของเรื่องนะที่ผมเล่าให้ฟังนี่แหละครับเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่า ความแม่นยำนะครับของพวกเบอร์มงคลโหราศาสตร์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกรรมอย่างไร โดยสรุปก็คือว่าเลขเบอร์ต่างๆนะครับบ้านรถยนต์มือถือเลขบัตรประชาชนบัตรข้าราชการเอกชนเนี่ย มันเป็นเงาเฉยๆของกรรมมันไม่ใช่เป็นตัวกรรมจริงๆนะครับตำแหน่งดวงดาวในโหราศาสตร์ผูกดวงออกมาเนี่ยนั้นนั้นไม่ใช่เป็นตัวกรรมนะของเราจริงๆตัวกรรมจริงๆเราเก็บบันทึกอยู่ในจิตนะผู้เป็นนักเดินทางและสามารถข้ามภพชาติได้นั่นเองนะครับแต่ผู้ที่ ได้จับถือเบอร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเบอร์ต่างๆมันสะท้อนเป็นเงากรรมที่ออกมาจากจิตนั่นเองนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับก็ขอให้พินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับแล้วถ้าท่านเชื่อแล้วนะเราเชื่อถูกทางวันนี้ไม่เป็นไรถ้าเกิดเชื่อเป็นมิจฉาทิฏฐิก็อย่าไปดูเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ